สี่จุดฮวงจุ้ยที่ทำให้บ้านเป็นหนี้ครับ สวัสดีครับพบกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์แซ่เฮียบครับถ้าเรามีสี่จุดนี้ทำให้บ้านเรามีหนี้นั้นจริงหรือไม่นะครับวันนี้อาจารย์กันจะมาให้คำตอบดูกันนะครับว่าหลักเหตุผลแล้วก็ทำไมตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วถ้ามีสี่จุดนี้ทำไมบ้านเราเป็นหนี้หรือว่าเก็บเงินไม่อยู่นั่นเองนะครับทำงานมาแทบตายนะครับเงินไม่เหลือเลยหรือว่าเราต้องใช้จ่ายโดยใช้เหตุวันนี้อาจารย์กันมีคำตอบมานะครับโดยปกติแล้วนะครับศาสตร์ของคำว่าฮวงจุ้ยจะบอกถึงตัวลมนะครับหรือว่าตัวกระแสลมนั่นเองนะครับกระแสลมหรือว่าลมนั่นเองที่เรียกว่าตัวทรัพย์ที่เข้าบ้านเราเป็นหลักธรรมชาติถ้าตัวธรรมชาติตัวลมตัวเนี้ยเข้ามาในบ้านแล้วเจอสี่ตัวนี้เมื่อไหร่นะครับทำให้เก็บไม่ได้นั่นเองหรือว่าทรัพย์รั่วนั่นเองนะครับอีกความหมายหนึ่งนะครับอันดับที่หนึ่งถ้าเรามีตัวนี้ลำบากเลยนะครับเขาเรียกว่าธรณีขึ้นในบ้านเขาเรียกว่าเป็นพื้นย้อนทรัพย์สูงขึ้นมานะครับอันดับแรกคือไม่ควรมีเลยนะครับตามศาสตร์แล้วคือพื้นบ้านต้องเป็น step ต่ำลงไปต่ำลงไปต่ำลงไปนะครับถ้ามีตัวเนี้ยสูงย้อนขึ้นมาเรียกว่าตัวย้อนทรัพย์นั่นเองนะครับตรงเนี้ยคือเรื่องใหญ่เลยถามว่าจะมีอยู่ส่วนไหนของบ้านนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามีนั่นคือปัญหาของบ้านหลังนี้ไม่แนะนำแหละตรงนี้นะครับมันเป็นความเชื่อของจีนว่าพื้นที่ในบ้านนะครับเวลาลมเข้ามามันต้องต่ำเป็น step ลงไปเป็น step ลงไปลึกเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับจะมีความลึกอยู่ในศาสตร์อีกนะครับนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามีพื้นตรงนี้ยกสูงขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นคือปัญหาของบ้านหลังนี้วิธีแก้มีหรือเปล่าต้องไปดูสถานที่จริงครับเพราะตรงเนี้ยมันเป็นการแก้ที่ละเอียดอ่อนมากเพราะว่าบ้านแต่ละหลังตัวยกพื้นอะถ้าเรามีตัวยกพื้นขึ้นมาบางทีตัวยกพื้นตรงเนี้ยอาจจะไม่เกี่ยวเลยก็ได้แต่ว่าถ้ามีขึ้นมาแน่นอนนะครับถ้ามันอยู่ก่อนห้องน้ำอันเนี้ยคือประเด็นแหละแต่ว่าถ้าอยู่หลังห้องน้ำอันเนี้ยอาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับที่ตัวยกพื้นอยู่หลังห้องน้ำเพราะว่าตัวห้องน้ำในศาสตร์แล้วเรียกว่าตัวเก็บทรัพย์แต่ว่าถ้าตัวยกพื้นตัวเนี้ยอยู่หน้าห้องน้ำหรือว่าอยู่ก่อนถึงห้องน้ำตัวเนี้ยปัญหาใหญ่แหละทำงานมาแทบตายทำงานมาเท่าไหร่ก็คือต้องใช้จ่ายโดยใช้เหตุหรือว่าเก็บเงินไม่อยู่นั่นเองนะครับเหมือนกับว่ารับมาเอ่อสองหมื่นต้องจ่ายไป หมื่นแปด เหลือ สองพัน เงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็ สองพัน เนี่ยเราต้องไปนับตัวอื่นอีกว่าต้องมีค่าใช้จ่ายตัวย่อยประตูด้านข้างหรือว่าประตูหลังที่ใหญ่กว่าด้านหน้าหรือเปล่าอันนี้จะเป็นข้อต่อไปนะครับข้อที่สองนะครับอย่างที่เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะครับข้อที่สองประตูหลังที่ใหญ่กว่าประตูหน้านั่นเองนะครับประตูทางเข้าประตูหน้าเรียกว่าเป็นปากประตูหลังก็คือออกทางก้นพูดง่ายๆเลยนะครับเข้าทางไหนออกทางนั้นถามว่าตรงเนี้ยผิดหรือเปล่าเข้าทางหน้าออกทางหลังเหรอตามหลักธรรมชาติต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าประตูหลังใหญ่กว่าประตูหน้าล่ะแน่นอนนะครับว่าถ้าประตูหน้าหนึ่งบานประตูหลังสองบานล่ะเนี่ยคือเหตุผลนึกภาพง่ายๆนะครับประตูหน้าแค่บานเดียวแต่ออกตั้งสองบานซับรั่วแน่นอนนะครับเราเข้าแค่หนึ่งดันออกไปสองเหมือนกันเลยนะครับทำให้ใช้จ่ายโดยใช้เหตุแต่ถามว่าถึงขั้นเป็นหนี้หรือเปล่าถ้ามีตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเราเริ่มสังเกตแล้วว่าเงินที่เรา มีอยู่เริ่มหายไปไหนลองดูนะครับดูในเชิงลึกอีกทีหนึ่งเราต้องดูอีกหลายหลายประตูนะครับว่าเข้าหนึ่งออกกี่บานนะครับลองกลับไปเช็คดูที่บ้านของแต่ละท่านนะครับแต่แต่ลูกบ้านแต่ละคนก็คือมีประตูไม่เหมือนกันนะครับต้องออกแบบโครงสร้างตามสถาปัตย์นี้อีกทีหนึ่งขึ้นอยู่กับความสะดวกของปัจจุบันด้วยถูกหลักถูกต้องนะครับแต่อาจจะไม่ถูกใจอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับข้อที่สองนะครับก็คือประตูหลังที่ใหญ่กว่าประตูหน้านั่นเองนะครับข้อที่สามพูดถึงข้อที่หนึ่งได้เกริ่นไปแล้วว่าห้องน้ำคือตัวเก็บทรัพย์แน่นอนนะครับว่าถ้ามีธรณีเหมือนกันธรณียกสูงขึ้นอ่ะถ้าทั้งบ้านอะถูกหลักถูกต้องหมดเลยแต่ว่ามีธรณีกั้นที่ข้างหน้าประตูทางเข้าห้องน้ำหรือว่าตัวเก็บทรัพย์นั่นเองทำงานมาแคบแทบตายถูกหลักถูกต้องหมดเลยแต่ตัวเนี้ยผิดอยู่ถ้ามีตัวธรณีสูงขึ้นมาตามศาสตร์นะครับจะบอกว่าธรณีตัวเนี้ยสื่อถึงอะไรโดยปกติแล้วธรณีที่ห้องน้ำจะทำเอาไว้เพื่อไม่ให้น้ำในห้องน้ำกระเซ็นออกมาข้างนอกเพื่อไม่ให้พื้นข้างนอกนั้นเปียกแต่โดยปกติแล้วตามศาสตร์นั้นนะครับห้องน้ำพื้นต้องต่ำอย่างน้อยสิบเซนเพื่อการไหลของน้ำที่มันสะดวกแล้วก็เก็บทรัพย์ได้มากขึ้นนะครับตามศาสตร์เลยสิบเซนไอเนี้ยพูดเกือบทุกคลิปแหละเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นหัวใจหลักของฮวงจุ้ยเลยว่าถามว่าบ้านดียังไงก็แล้วแต่ต้องเก็บทรัพย์ให้อยู่นะครับถ้าเราเอาธรณีออกแล้วทำพื้นห้องน้ำให้ต่ำลงสิบเซนตรงเนี้ยไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าธรณีตัวเนี้ยแนะนำก็คือถ้าพูดหลักง่ายๆนะครับถ้าเราก้าวผิดเมื่อไหร่มีโอกาสสะดุดล้มหกล้มได้ง่ายนะครับยิ่งอยู่กับคนเฒ่าคนแก่ด้วยตรงเนี้ยก็เป็นข้อเราอีกข้อหนึ่งที่ต้องดูแล้วก็พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วก็ความเชื่อแล้วแนะนำว่าไม่แนะนำให้มีธรณีหน้าประตูห้องน้ำนะประตูหน้าประตูห้องน้ำนะครับจะทำให้คนนั้นนะครับมีปัญหาเรื่องการเก็บเงินนะครับเก็บเงินไม่อยู่การเก็บเงินไม่อยู่เนี่ยเราต้องใช้ใจโดยใช้เหตุเหมือนกันนะครับจากเหตุผลข้อหนึ่งข้อสองนะครับอันนี้มีธรณีหน้าห้องน้ำเป็นข้อที่สามนั่นเองนะครับส่วนอีกข้อนึงยังอยู่ที่ห้องน้ำเหมือนเดิมนะครับเป็นข้อที่สี่ข้อสุดท้ายแล้วนะครับถ้าประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านตามศาสตร์แล้วแนะนำนะครับประตูห้องน้ำต้องตั้งอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาถ้าประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านนะครับจะทำให้เรื่องอะไรนะครับก็คือโดนโกงนั่นเองนะครับตามศาสตร์แล้วเขาบอกมาเลยนะครับว่าถ้าประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านจะทำให้โดนโกงโดนโกงก็คือเหมือนมีหนี้สินนั่นเองนะครับถามว่าตรงนี้ก็ไม่แนะนำจุดท้ายนะครับจุดที่สี่นะครับถ้าเรามีหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยแน่นอนนะครับว่าเรื่องการเงินการธุรกิจทำงานเก็บเงินมาเนี่ยเริ่มมีปัญหาแหละพิจารณานิดนึงนะครับถ้ามีหรือว่าการบอกการทักการบอกกล่าวตรงเนี้ยมีข้อใดข้อหนึ่งนะครับก็คือลองแก้ดูถ้ามันแก้ได้แต่ว่าถ้าไม่มั่นใจนะครับก็คือมีเบอร์ใต้ข้างใต้นี้นะครับปรึกษาปัญหาในเบื้องต้นสองคำถามนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ปรึกษาได้แค่สองคำถามเท่านั้นคำถามเบื้องต้นนะครับก็มีข้อสงสัยอะไรคือติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับอย่างนี้สี่ข้ออย่างที่ได้กล่าวบอกไปนะครับก็คือสี่ข้อเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะต้องโดนโกงหนึ่งนะครับไม่ก็เก็บเงินไม่อยู่มีปัญหาทางด้านการเงินแต่ว่าถ้ามีครบสี่ข้อนี้เมื่อไหร่ครับอาจจะเป็นปัญหาหนี้สินได้ในระดับหนึ่งนะครับก็คือฝากเอาไว้ให้คิดด้วยสักนิดนึงนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยก็คือปรึกษาอาจารย์กันได้สองคำถามเบื้องต้นนะครับก็คือเบอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับก็ถ้าต้องการอยากจะทราบข้อมูลดีๆอย่างนี้การนำเสนอดีๆอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ